Put a little dirt on 'em.
เฮ้ยคำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นบ่หำน้อยที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่แนะนำมาเล่นตามหรือทำตามเด็ดขาด เข้าใจไหมฝากไว้คิด มันไม่ดีนะจ๊ะ จุ๊บๆ เอาละครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องตะวัน เจ ศูนย์ศูนย์เจ็ด วี สอง นะครับสำหรับในช่องนี้ก็จะเป็นช่องใหม่ของผมอีกช่องหนึ่งนะครับแล้วก็ช่องอืม วี สอง ผมอีกช่องหนึ่งก็อืมโดน YouTube ปิดกั้นไปแล้วนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปของผมแล้วนะครับถ้าเกิดยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเลยนะครับเอามาลงในช่องนี้นะ โอเคก็ ชอบก็กดไลค์นะครับใช่ก็กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับ โอเคมาเรามาจัดกันในช่วงเวลาของโบนัสไทม์กันอีกแล้วในวันนี้นะครับมาดูกันในกลุ่มว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ มา โอเคในกลุ่มในวันนี้นะครับก็มีคุณ โอปาเซอร์นะครับได้แจ้งเกมเข้ามานะสี่เกมตามนี้เลยนะครับก็ จะมีเกมฟองเบียร์นะครับเกมอาแปะกนิชาฟอร์จูนนะครับแล้วก็เกมอียิปต์นั่นเองนะครับก็ตามนี้เลยนะวันนี้ก็มาเล่นกันในช่วงเย็นๆนะครับสำหรับในนี้ผมจะเอาเกม ฟองเบียร์มาเล่นก็แล้วกันนะครับขอดูกลุ่มนิดหนึ่งนะ โอเคอาแปะก็มีคนแตกไปแล้วนะครับ มาสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้แปะลิงก์ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเกมฟองเบียร์นะครับนี่เลยนะครับผู้ชมก็จะเป็นเกมนี้เลยนะครับก็ ไม่ต้องพูดมากทำเพลงอะไรแล้วนะครับทำการกดเข้าไปเลยดีกว่านะครับโอเคมาไปเจอกันในเกมไปเลยครับ อ่าโอเคมาก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับวันนี้ก็เอาทุนมาสามร้อยบาทนะครับคุณผู้ชม ก็อืมจะเริ่มต้นด้วยเบสยี่สิบบาทเลยดีกว่านะครับมาก็จัดกันเลยนะครับในวันนี้มาดูกันว่าจะแตกดีหรือเปล่าในช่วงเย็นๆนะครับในวันนี้ก็เอามาเล่นในช่วงเวลาโบนัสไทม์ กับภูตจิ๋วนะครับหรือว่าหลายๆคนนั้นชอบเรียกว่าฟองเบียร์นั่นเองนะครับโอเค มา มาดูกัน โอ้โหเงียบว่ะ เงียบว่ะ ชิบหายแล้วเหลือร้อยกว่าบาทนะครับอ่าได้มาห้าสิบสามครับ ลงมาไหมจังหวะนี้โอเคได้ขนมปังนี่ครับ อีกไหม ให้อีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ให้ อือหืออ่าคิวครับ จังหวะนี้โอ้โหจ่ายน้อยนะครับสองบาทโอ้โหแม่งขอบทองไม่จ่ายถ้าเกิดขอบทองจ่ายนี่คือแบบว่า เป็นวายเลยทันทีนะครับแต่มันไม่ให้เรานะ อืมเซ็งมากเลยนะครับโอ้โห สี่สิบแปดบาทนะครับ ก็ฝากกดติดตามในช่องนี้กันด้วยนะครับผมก็จะ ย้ายมาลงในช่องนี้นะครับ สำหรับ อืมใครที่จำผมได้นะ ก็ใครที่เข้ามาดูแล้วจำผมได้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะ โอเคขนมปังครับสิบแปดบาท ช่องหลักก็โดนนะครับ ลงไม่ได้เหมือนกันนะ โอเค ยังขาดทุนแล้วว่ะตอนนี้ โอเคไม่มีช่องสอง ยังไงไม่ให้ด้วย พระเจ้าให้ตายเถอะโอ้โหอีเคครับสวยจังหวะนี้สองร้อยสี่สิบได้กลับคืนมาครับโอ้โหเสียงรถก็ดังเหลือเกินเอมานะครับจังหวะนี้ ร้อยแปดบาทอีกเปล่า สวยครับคิวได้อยู่ อีกไหมอ่า เจ สองโอ้โหน้อยว่ะ เรียบร้อยครับปาไปสามร้อยห้าสิบเก้านี่ครับ โอเคจังหวะนี้ได้ เค มายี่สิบสี่ ยังไงไม่ให้เอาได้อยู่ว่ะ คิวนะครับ รอบนี้ว่าไง โอ้โห ยี่สิบแปดนะครับไม่ได้นะ โอเค มาหน่อยมาหน่อยอ่าสิบครับ โอเคหกบาท เอ้ย รองเท้าม้าหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนแบบว่า แม่เหล็กเนี่ยคุณผู้ชม สำหรับตัวนี้วายครับจังหวะนี้ลงมา <laughs> สวยครับร้อยสิบบาทปาไป วายมาอีก ยังไงอีกไหมสวยครับได้ เจ เอ นะ วายมาอีกรอบนึง ยังไงสวยงามครับสองร้อยสิบหกบาทปาไปดิ อีกเปล่าโอเคยังได้อยู่ขนมปังสิบสอง ยังไงสิบไปต่อครับ ต่อไหมลงมาโอเคคิวขอ A ทั้งสองเพื่อน A มา โอ้โหเรียบร้อยไม่ให้ครับรางวัลก้อนโตปาไปที่เท่าไหร่ครับสี่ร้อยยี่สิบสามบาทนะครับ โอเคก็ตอนนี้ก็กำไรมาเท่าไหร่แล้ววะ อืม สี่ร้อยกว่าบาทนะครับตอนนี้ ตื้อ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 นะ ลงมาสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกลุ่มโบนัสไทม์นะครับก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับ โอเคสวยครับสิบจังหวะนี้ได้วายมาเจ็ดสิบสองด้วยอ่ะ ให้ต่อเปล่า โอเคได้ขนมปังครับสามสิบหก มาต่อดิโอเค ฟองเบียร์ ฟองเบียร์ครับอีกไหมไม่ให้ด้วยร้อยสามสิบสอง มาโอ้โห scatter แม่งขาดตัวเดียวนะครับโอ้โห ไอ้บ้า มาหรือเปล่า ไม่ให้ด้วย อืม หนึ่งบาทไอ้บ้าโอ้โหน้อยเกิน ยังไง ไม่รู้ว่าจะ ได้หรือเปล่านะในวันนี้อ้าวขนมปังครับจังหวะนี้ขอบทองครับ โอ้โห ไม่ให้ด้วยเป็นไงล่ะ อืมถ้าเกิดให้นี่คือแบบว่า ค่อนข้างที่จะดีนะแต่มันไม่ให้เรานะครับ เงียบว่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะทุกคนครับ โอ้โห scatter แม่งคือแบบว่าขาดตัวเดียวมาสองรอบแล้วนะครับไม่ให้เลยนะคิวสิบสอง อีกเปล่าให้อีกเปล่า ไม่ให้ด้วยเป็นไงล่ะ จ้าปะล่ะจ้าปะล่ะ เงียบนะครับ อ่า สิบ เจ ครับจังหวะนี้ อีกเปล่า เอ้ยได้อยู่ครับแปดสิบสี่บาทขอขนมปังเพื่อนโอ้โห แม่งไม่มาช่องแรกนะครับ โอ้โหเอ้ยเคครับจังหวะนี้ได้อยู่ ให้ไหม โอเคได้ J ครับได้ Y มาด้วยอ่ะ ต่อเปล่าลงมาขอสิบโอเคได้อยู่ Q แล้วก็รองเท้าม้านะครับ โอเค A มา ดูทรงก็ไม่น่าจะได้ว่ะแบบนี้ นั่นไงว่าแล้ว โอ้โห K ไม่มีช่องสองไอ้ช่องสาม อ่ารอบนี้ได้ K ครับ ยี่สิบสี่ ก็เล่นเบ็ดสี่สิบไปเลยนะครับตอนนี้ จัดไปเลยนะครับ อ่าดีเจมา ขอสิบเปลี่ยนเป็นสิบดิ โอ้โหสิบอ่าสวยครับเรียกสิบได้สิบได้ Y มาด้วยอ่ะ ขอ K ได้ไหมเพื่อน K โอ้โหไม่ให้ ไม่ให้นะครับขอ K เพื่อน ได้ J โอ้ยมาหน่อย โอ้โหถ้าเกิด K ลงนี่คือแบบว่าได้ Y พร้อมแล้วเมื่อกี้นะครับ แต่ก็ไม่ให้อีกแล้ว K ขนมปังมา ยี่สิบแปดบาท อ่าได้ J อยู่ได้ Y มาด้วยสวย พอได้นี่ครับมา สองร้อยเก้าสิบหกครับสวยจังหวะนี้ ลงมาโอเคได้อยู่ สิบหก scatter ไม่มีวี่แววที่แบบว่า จะให้เลยนะครับมันลงสามตัวนะแต่มันไม่ให้นะครับจังหวะนี้ขอแม่เหล็กโอ้โห แม่งมึงไม่มีช่องสามวะ โอ้โหเอ้ย ก็ลุ้นตัว scatter ต่อไปนะครับเพราะว่าเกมนี้ไม่มีการซื้อฟรีสปินนะ ไม่เหมือนเกมพวกแบบว่าเกมแมวหรือว่าอาแปะพวกนี้นะครับ เกมสาวถ้ำก็มาแรงนะในช่วงนี้ มีโอกาสผมก็จะมาเล่นนะครับสำหรับเกมนั้น โอเคตอนนี้กำไรมาแล้วนะครับที่ อืมเท่าไหร่วะหกร้อย หกร้อยกว่าบาทนะ โอเค ก็ยังไปต่อกันเรื่อยๆนะครับ ดูกันไปยาวๆ ไม่รู้ scatter จะได้หรือเปล่าวันนี้ โอเคสิบครับสามสิบสอง มาอีกเปล่า โอเคได้ J มา ขอ K เบิ้ล K โอเคสวย เลข K เลข K เก้าสิบหก มาโอเคสวยครับขนมปังคิว ห้าสิบหก ต่อไหมโอ้โหร้อยเก้าสิบไม่ให้ด้วย เงียบเงียบ โอ้โหสิบ ค่อนข้างที่จะจ่ายน้อยมากเลยนะครับโอ้โหสามแม่งแบบว่า ขึ้นเบทหกสิบแล้วนะเนี่ยตอนนี้ จ่ายน้อยอยู่นะครับโอเค เจมา วายมาจังหวะนี้โอเคสวยครับได้แก้วเบียร์มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ไม่ให้ด้วยเป็นไง โอ้โหเคไม่ให้ โอ้โหกูจะได้ scatter ไหมวะเนี่ยวันนี้ ไม่ให้เลย โอ้โห อ่ารองเท้ามาครับ แม่ง โคตรจะเหมือนแม่เหล็กเลยนะรองเท้าม้านะครับ อ่าได้เคมา scatter ขออีกสองตัวเพื่อนโอ้โหดูมันทำเลย แม่งให้แค่สามตัวมา เปิดเทอร์โบแม่งเลยนะครับ ไป ขนมปัง Q ครับสิบแปดบาท K มาช่องแรกโอ้โห แม่งไม่ให้ด้วย <coughs> มาหน่อยเถอะขอ scatter หน่อยเถอะเพื่อน โอเค ได้รองเท้าม้านะครับแล้วก็ไล่ไอ้ได้วายมาด้วยนะไม่ให้ด้วยโอ้โหมึงมาให้กูทำเพื่อ วายไม่ให้ โอ้เกินไปแล้ว นั่นแน่ออกมาโอ้โห เขย่าโอ่งนะครับ แม่ง scatter ไม่ได้แม่งโผล่หัวมาเขย่าโอ่งอีก นั่นแน่ โอเค เอ ยี่สิบสี่ครับ โอ้โหแม่งชิบหายขาดทุนแล้วนะคุณผู้ชมกำไรที่ได้มาตอนนี้ <laughs> แม่งโอ้โหเหลือแค่ โอ้โหร้อยกว่าบาทชิบหายแล้ว เกลือป่ะวะเนี่ย ช่วงโบนัสไทม์ด้วย ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ก็ ก็ อืม ไม่ใช่ว่าจะแตกอยู่ทุกคนนะครับ บางคนก็มีแตกบ้างแล้วก็ไม่แตกบ้างนะครับ อยู่ที่ดวงใครแต่ละคนอีกทีนึงนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะแตกอยู่ตลอดนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะ ก็ ดวงใครดีก็ได้ไปนะครับ เกมที่แอดมินเขาแนะนำมาก็เขาก็ได้ทำการคัดเลือกมาให้เราดีที่สุดแล้วนะครับ ก็อยู่ที่เราอีกทีหนึ่งนะ โอเค หนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ ไปเด ส่วนมากผมก็จะตามในกลุ่มนะครับสำหรับ เกมที่ผมเล่นนะ โอเค สามร้อยยี่สิบหกครับ สวยจังหวะนี้ ได้อยู่กำไรกลับขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เต็มแผงไปดิ ล้างบางไป อีกเปล่า โอเค เรียบร้อยครับ กว่าจะได้ หกร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
เฮ้ย มันต้องอย่างนี้ดิครับ
ยอดมาก
มันต้องอย่างนี้ ชื่นชมสักหน่อย มาหน่อยเถอะ ขอ scatter ขาดตัว scatter นะครับตอนนี้ ถ้าเกิด scatter เข้านี่คือแบบว่า ก็โอเคแหละนะครับ ไม่ต้องแบบว่าอะไรหรอก <laughs> โอเค scatter ไม่ให้นะครับ มาหน่อยเถอะ เฮ้ย วันนี้วันหวยออกด้วยนะครับ อ๋อ ใช่วะ แต่ผมไม่เล่นเล่นนะครับ ผมไม่เล่นหวยนะ อ๋อ ถ้าเกิดใครถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจด้วยนะครับ ในวันนี้ ยังไง เค โอ้โห ไม่ให้ด้วย อ่ะอ่ะได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ได้ ได้รองเท้าหมานะครับ โอ้โห หายแล้ว ได้กำไรมานี่คือแบบว่ากำไรโอ้โห ได้มานี่ขึ้นขึ้นลงลงเลยนะครับ แม่งไม่มีวี่แววที่แบบว่าจะได้แบบเปี้ยงเปี้ยงเลยนะ โธ่ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคุณผู้ชมครับ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับในช่องนี้ โอเค J หกบาท โอ้โห สุ่มเลือกตัวนานเหลือเกิน แล้วก็ไม่จ่ายด้วยนะครับ อ่า A มา สี่สิบแปด ให้เปล่า ไม่ให้ด้วยเป็นไงล่ะ โอ้โห มาหน่อยเถอะ ขอร้องแล้วครับ scatter ครับ อืม โอเค สวยงามครับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ขอ scatter อย่างเดียวตอนนี้สั่นด้วยเอาเป็นไง ลงมา โอเค ไปต่อ ยังไง อือหือ วายสองตัวไม่ให้ด้วยเป็นไงล่ะ โอเค เจ ขนมปังครับ สี่สิบแปด โอ้โห แม่ง กลับมาสู่จุดเริ่มต้นแล้วนะตอนนี้นะครับ โอ้โห กำไรนี่แม่งแบบว่าไม่คงที่เลยนะ ขึ้นขึ้นลงลง ยังไงก็ช่วยกันเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคยี่สิบสี่ มา สิบขนมปังครับสองร้อยสี่สิบแปดสวยได้อยู่ โอ้โห scatter เริ่มที่แบบว่าหัวเริ่มอุ่นแล้วไม่ได้ scatter นะ โอเคแก้วเบียร์ครับ สามสิบหก เจมา เปลี่ยนเป็นโอ้โหไม่เปลี่ยนด้วยอ่าได้อยู่ครับโอเคสวยจังหวะจังหวะนี้ได้อยู่นะรองเท้าม้าโอเคหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับได้อยู่ ถ้าเกิดไม่ได้วายมาเมื่อกี้ก็ไม่ได้แล้วนะรองเท้าม้านะครับ โอเคสิบ อืมอืมอืม มาหน่อยมาโอ้โห ไม่ให้ด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยขอเคเพื่อนเคเท่านั้นเคเคโอเคสวยได้อยู่โอ้โหคิดว่าจะได้เยอะสิ เรียกแทบตาย อ่าได้คิวครับสามสิบสอง มาเด้โอเคได้สิบไปต่ออีกเปล่าให้อีกไหมอ่าได้อยู่ ขอรองเท้าม้าช่องแรกเพื่อนมา โอเคได้อยู่ไปต่อแล้วกันไปต่อรองเท้าโอเคสวยครับสามร้อยยี่สิบ เอาดิ อะเธอได้อยู่นะครับสี่ร้อยห้าสิบหก โอเค โอเคขอเพิ่มเบสนะหกสิบไปเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โอเคมา เปลี่ยนเป็นตัว Y ดิสองตัวเนี้ยเออโอเคสวยได้อยู่อ่าได้ Y มาแล้วครับจังหวะนี้ ลงมาเรียบร้อยครับเจ็ดร้อยห้าสิบ เอาเรื่องได้อยู่ครับมาต่อเก้าสิบหก สิบโอเคสวยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ ต่อเปล่า โอเคไปต่อ ห้าสิบสี่ครับ อีกไหม เรียบร้อยครับปาไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท ก็ถือว่าได้เยอะนะใน ณตอนนี้ โอ้ยกำไรขึ้นมาเยอะแล้วนะ หลังจากที่มันเหมือนว่าจะขาดทุนอยู่แล้วนะครับ โอเค สิบ เจ ต่อเปล่าโอเคต่อ ให้อีกไหม ดนตรีของเกมนี้นี่โอ้โหเป็นดนตรีที่แบบว่า โคตรจะผ่อนคลายเลยนะครับโคตรจะผ่อนคลายเลยนะ มันไม่ได้แบบว่าเป็นดนตรีที่แบบว่า มันสักเท่าไหร่นะครับ K มาสี่สิบแปด โอเค A ขอสิบเพื่อนสิบ สอง สามโอ้โหไม่ให้ว่ะ เงียบครับเงียบ อ่าได้เคครับร้อยสี่สิบสี่ได้อยู่ เอาหน่อยเพื่อนมาหน่อยดิวะโอ้โห เค โอ้โหมาอย่างนี้ไม่ให้อยู่แล้วนะครับ โอ้โหแม่งขนมปัง โอเครอบนี้ได้ แต่จ่ายน้อยนะครับ โอ้โห วาย โอ้โหจะมีโอกาสได้ scatter ไหมว่าในวันนี้โอ้โหผมแบบว่าโอ้โห ลุ้นมาตั้งนานแล้วนะครับโอ้โหยังไม่ได้เลยนะ scatter โอเคได้ A มา ขอสิบขอสิบเพื่อนโอเคได้ Y ได้อยู่สิบ ติดสอง ขาดอีกสอง scatter โอเค ขอเหอะ scatter เพื่อน โอ้โอ้โหดูมันทำดิ เกิน มาแค่สามตัวนะครับ โอ้โห แม่งเริ่มเซ็งแล้วไม่ได้ scatter ไอ้แม่ย้อย เค สองตัวนี้เปลี่ยนเป็น Y ได้ไหม แม่เหล็กโอเคขอแม่เหล็กเพื่อนแม่เหล็กเท่านั้นสองช่องนี้แม่เหล็ก โอเคขาดอีกช่องหนึ่งแม่เหล็กมาแม่โอเคสวยครับเรียบร้อย ได้ Y มาสองแถวยังไงล่ะเจ็ดร้อยยี่สิบได้ปาไปอีกไหม สองร้อยสิบหก โอ้โห โอเคได้อยู่นะครับ หนึ่งพัน บาท แม่เหล็กสองแถวนี่ก็แบบว่าให้มาแค่สองร้อยกว่าบาทเพื่ออะไร โอ้โห ยังไง ก็วันนี้ก็เล่นแบบว่า สบายๆนะครับไม่โลภมากนะ ก็ถ้าได้ กำไรพอสมควรก็พอนะครับถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้นั่นแหละนะมันไม่ให้เรา โอเค ขนมปังครับ ตอนนี้กำไรมาพันกว่าบาทแล้วนะครับ ก็ยังไปต่อนะก็เป็นกำไรที่ยังน้อยอยู่นะครับ อยากได้ที่แบบว่ามันมากกว่านี้นะ ไม่รู้จะให้หรือเปล่า scatter ก็ไม่ได้เลย เริ่มเซ็งเริ่ม เบื่อหน่ายแล้ว ลุ้น scatter มาโหผมเล่นมานานแล้วนะรู้สึกว่าเล่นเล่นมาได้นานมากแล้วนะ scatter ยังไม่ให้เลยนะครับขอบ่นหน่อยเถอะโอ้โห โอเค bet ร้อยไปเลยมา ไหนๆก็ไหนๆละโหดูมันทำดิให้แค่สามตัว โอ้โห โอเค หนึ่งร้อยแปดสิบครับเค ขอเพื่อนโอเคสวยงามหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจังหวะนี้ลงมาเป็นหวายให้หมดโอ้โหไม่ให้ด้วย ยังไงแก้วเบียร์เพื่อนโอเคสวยและแก้วเบียร์ ยังไงต่อเปล่าโอเคสวยสี่ร้อยสิบ สี่ร้อยสี่สิบ วายมาสองแถวครับจังหวะนี้เออนั่นแหละที่ต้องการครับพันห้า เออเอาดิต่อเปล่าโอ้โหเอไม่มีช่องแรก สองพันห้าร้อย ครับโอเคได้อยู่โอ้โหถ้าเกิด เอ ลงช่องแรกนะ บอกได้เลยว่า สุดแต่ไม่ให้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับ อ่าโอเคเป็นเอาเป็นว่าผมจะไม่ขอเล่นต่อก็แล้วกันนะไหนๆก็แม่งเล่นไปไม่ได้ scatter แล้วก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเคก็ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองของผมนะแล้วก็ช่องนี้นะครับสำหรับในวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ